นะคะเพิ่นฝากมาอันนี้คือเพิ่นผ่านทางแม่ครูเนาะค่ะ ค่ะ คุณสมอางเจยานนท์เนาะค่ะถวายปู่ห้าพันบาทนะคะแม่ครูสองร้อยยืมสองร้อยค่ะก็มีทีมงานคนละร้อยนะคะ มีแตงโมมีไอซ์มีนัชชาแล้วก็มีขาสั้นขายาวขาเหี่ยนเนาะ <laughs> ค่ะ อันนี้ นาคน้อยกับขาเหี้ยน อันนี้ขายาว
ขอบคุณค่ะ
ยืมสองร้อย
ขอบคุณครับ
น้องไอ้แล้วก็แตงโม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็มี เอกมีว่านมีหญิงเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็มีนางนางสมจิต นาชัยนาชัยฤทธิ์นะคะ ถวายปู่ห้าพันบาทสาธุค่ะเขาขอบคุณขอบคุณหลายๆเอารายชื่ออันหนึงแม่ครูเขียนไว้ใส่นอนเดี๋ยวหากันเด้อค่ะ
สาธุสาธุครับ
เพราะว่าเพิ่นฝากว่าแก้บนค่ะแก้บนปู่แต่แม่ครูเขียนไว้แล้ว
ครับผม
ก็เขียนขึ้นไว้อยู่ เพิ่นว่าฝากร่วมบุญเด้อแม่ครูเพราะว่าได้บาปู่ไว้แล้วว่าซั่นว่า
ครับ
เงินสองหมื่นบาทนะคะ เป็นเงินสองหมื่นบาท
สาธุสาธุครับ
เพราะว่าเพิ่นได้เว้าเพิ่นว่าได้บาได้บนปู่ไว้บ่ผิดสัจจะดอกว่าซั่นว่า
ครับ
แล้วก็เจ้าหนี้ก็เอาเงินมาใช้หนี้นำว่าซั่นแล้วว่าเป็นจั่งบุญอยู่
อืม ครับผม
ค่ะเพิ่นก็ ถือว่าปู่ช่วยหลายอย่างนะคะค่ะอันนี้ก็คือ นางนางสมศรี มดผานะคะ นางสมศรีมดผาแก้บนเนาะคะสองหมื่นบาท เพิ่นบอกว่าคันเพิ่นได้เงินแสนเพิ่นสิถวายปู่สองหมื่นนะคะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็เลยแก้บาแก้บน
โอ้
ค่ะแม่ครูเอาขึ้นให้เลยเด้อค่ะ เด้อ
ครับ แสดงว่าเพิ่นสมมาตรปรารถนาเพิ่นแล้วเนาะ
ค่ะเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นสำเร็จนะคะเพิ่นสำเร็จในสิ่งที่เพิ่นเพิ่นนั่นบาบนปู่ไว้เพิ่นก็เลยมาแก้บนตามคำเว้าคำจา
ครับเพิ่นสำเร็จ ครับผม ครับ
ค่ะเพิ่นก็ว่ามีสัจจะ
ถึงสิบ่มาก็เฮ็ดอยู่พู้นก็ได้
แม่นค่ะ เพิ่นอธิษฐานน่ะค่ะเพิ่นอธิษฐานแล้วเพิ่นได้
ครับผม ครับผม
เพิ่นได้แล้วเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาแล้วเพิ่นก็เลยโอนเข้าบัญชีแม่ครูให้แม่ครูเอารายชื่อแล้วก็แก้บนให้เด้อเด้อจั่งซี้
ครับผม ครับผม ครับผม
ได้คือกันเนาะค่ะ
ครับผม
คันเราบ่สะดวกมาแม่นจั่งใดอยู่ไกลอยู่ใกล้ปู่เลาก็รับรู้รับทราบแม่นบ่
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะรับรู้รับทราบห่าลางคนก็ อยากมาหาปู่บ่มีฮอดเงินค่ารถเพิ่นว่า
ครับ
ก็ก็เว้าอยู่พู้นก็ได้เนาะค่ะอธิษฐานจิตค่ะ
ครับผม
ขอปู่ตาปู่ชีวะขาวให้เพิ่นรับรู้
ครับผม
คันผู้ข้าได้ว่าจั่งซี้นะคะถ้าผู้ข้าได้โชคได้ลาภงวดนี้อยากไปกราบปู่อยากเฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายปู่
ครับ
ไปถวายกับมือขอให้ผู้ข้าได้จั่งซี้นะคะ
ครับผม
เพิ่นก็รับรู้แล้วนะคะ หรือว่าจะแต่งเป็นขันห้าเนาะค่ะยามมื้อแลงก็ได้ แต่งขันห้าธูปเก้าดอกเด้อค่ะเด้อนะโมสามจบ ขออธิษฐานหาปู่ตาปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ
ครับผม
พร้อมกับแม่ครูค่ะขอให้ดลบันดาลขอให้มีโชคมีลาภผู้ลางคนเพิ่นถามมาเนาะว่าเฮ็ดจั่งใด
ครับ
ขอให้มีโชคมีลาภคันผู้ขาได้ผู้ขาขอบนปู่ไว้ก็ได้หาลางคนเพิ่นก็ว่าบนเนาะค่ะขอบนปู่ไว้ให้ได้จักสองแสนหรือแสนหนึ่งพอได้แก้ปัญหาจั่งซี้นะ
ครับผม
คันได้แล้วผู้ขาก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปร่วมสร้างเฮาเว้าจั่งซี้เด้อค่ะ
ครับ
มันจั่งสิสำเร็จเพราะว่าปู่เลาก็ให้เรากินเราทานนำ
ครับ
บ่แม่นว่าขอซื่อๆขอซื่อๆได้แต่ว่าต่อไปเราก็บ่ได้อีกเพราะว่าเราเราบ่ได้ทานเราบ่ได้ทำบุญนำเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
เราต้องต่อบุญนำเดะแต่อยู่ในทีมนี่คือกันการยาวเนี่ยค่ะนางการยาวนี่สามงวดซ้อนเนาะค่ะ
สามงวดซ้อนแล้วครับ
ค่ะเพิ่นก็ขอปู่ค่ะรำถวายแล้วก็ปู่ว่ารำถวายพ่อได้บ่แกก็ถวายรำถวายแกก็เฮ็ดต้นเงินถวายปู่ตลอดนะคะ
ครับผม
แกก็ได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะนี่ล่ะหาลางเทื่อมันก็อยู่กับเรานำ
ครับ
บ่แม่นว่าขอปู่ได้แต่ว่าเราบ่เฮ็ดจั่งซี้เราก็ต้องกินต้องทานนำเนาะแบ่งใช้แบ่งทานทานไปแล้วเพิ่นก็ให้เราคืนหลายกว่าเก่าคือแม่ครูนี่ล่ะค่ะแม่ครูก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะแม่นจั่งใดแม่ครูก็เฮ็ดคือเก่าแม่นว่าบางเทื่อบางที
ครับผม
เอฟ ซี บ่ทันพร้อมจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็เป็นสะพานบุญให้แม่ครูก็ไปถวายค่ะไปถวายไปสร้างก่อนแล้วก็ เอฟ ซี ก็ร่วมบุญมาจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
เออถวายสร้างแดนนรกใกล้จะแล้วแล้วบ่แม่นติแดนนรกก็ไปเรื่อยๆอยู่เด้อค่ะ
ครับผมไปเรื่อย ๆ ครับ
ฮะไปครึ่งแล้วค่ะครึ่งแล้วเด้อค่ะเด้อค่ะเพราะว่าเราเราสร้างแดนนรกก็บ่แม่นงบน้อยๆนะคะงบเป็นล้านสองล้านนะคะ
ครับครึ่งแล้วครับ ครับผม ครับ
แม่ครูทยอยจ่ายสร้างเสยสร้างเสยก็ฝีมือคักเนาะค่ะ
ครับ
สร้างเสยก็ให้ว่ารูปปั้นอิหยังเลือกประตูโค้งแล้วก็พร้อมกับศาลาเนาะค่ะ
ครับผม
ศาลาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะก็มีแต่สร้างเสยนะคะเพิ่น
ครับผม
ถือว่าเพิ่นเป็นผู้มีบุญวาสนาอีกผู้หนึ่งนะคะเพิ่นมีเส้นพิเศษแล้วก็ก็เวลาเพิ่นปั้นรูปอิหยังนี่เพิ่นสิจินตนาการของเพิ่นออกมาเองนะคะสิเป็นท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรพระสังกัจจายน์จั่งซี้น่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นสิออกแบบในจิตเพิ่นค่ะคือเพิ่นก็ถือว่าเป็นบุญอีกบุญหนึ่งนะคะที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็บ่ได้เอาเต็มที่นะคะกับแม่ครูก็คือแบบว่าเพิ่นร่วมบุญนำค่ะเพิ่นร่วมบุญนำเพิ่นบ่เอาตาม
ครับ ครับผม ครับ ครับ คือ
บักใดบักนั้นจั่งซี้นะคะ
คือองค์ปู่พญานาคอยู่หน้าประตูโขงก็งามอยู่นะครับ มีองค์ปู่องค์ย่าครับ
ค่ะแม่นแม่นประตูโค้งน่ะค่ะพญานาคก็สร้างเสยปั้นเดะนั่นก็ได้
ครับ ครับผม มีองค์ปู่องค์ย่า
ค่ะบ่แน่วัดใหม่ที่แม่ครูกำลังสิไปสร้างเลาก็สิได้ไปไปปั้นต่อเนาะค่ะ
ครับผม
พระอิหยังก็
พระนาคปก
เอ่อนาคปกนาคปกเก้าเศียรน่ะค่ะของอั่นปู่อนันตะเก้า
เก้าเศียร
ครับผม
เศียรเฮ็ดเป็นนาคปกแล้วมีองค์พ้ระนำน่ะค่ะ
โอ เป็นนาคปกครับผม
ค่ะเพิ่นก็กำลังสิได้สร้างเนาะค่ะแต่ว่าก็รอจักหน่อยค่ะเพราะว่ามันหลายอย่างอยู่เนาะค่ะที่เฮ็ดอยู่ในวัดเพราะว่าเพิ่นก็บูรณะใหม่เว้าง่ายๆทางก็บ่ดีเนาะ
ครับ
ก็ได้เอาหินไปลงบ่หมดน้อยๆได้หินก็สิเป็นแสนแล้วเดะ
ครับผม
เอาดินเอาหินหินหินนั่นน่ะ
ครับ
คือมื้อนี้เพิ่นก็เอาไปลงค่ะเพิ่นก็เวลาญาติโยมไป ก็รถเราสิได้แล่นสะดวกสบายนะคะ
ครับ
มันก็สิบ่ได้ติดตมหน้าฝนเนาะค่ะ มันก็หลายอย่างที่แม่ครูได้ไปช่วยเพิ่นก็สิมีเต็นท์สองหลังนะคะ
ครับ
เต็นท์เพิ่นก็ได้เอาไปจั่งซั้นแหล้วหลบแดดหลบฝนจั่งซี้ก็หลายอย่างเนาะค่ะ
ก็ถือว่ามีประโยชน์หลายเลยครับ
ค่ะมีประโยชน์หลายอย่างที่แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างไปก็ให้ว่าเป็นของส่วนรวม
ครับผม
บ่เป็นของไผเนาะค่ะ
ครับ
ถวายไปทางวัดวาอารามเพิ่นก็ให้ว่าเพื่อญาติโยมไปไปกราบเนาะค่ะ ไปกราบพระหรือว่าไปปฏิบัติมื้อนี้แม่ครูก็ยังสิได้ไปอีกเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็น
ครับผม
วันพระ
ครับ
กับ เอฟ ซี สายบุญผู้ลางคนเพิ่นก็ได้ไปนะคะร่วมไปนำไปอยากไปปลดกรรมปลดเวรเนาะค่ะบางเทื่อบางทีเราไปนั่งสมาธินั่งกรรมฐานเดินจงกรมจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
มันสิได้สะดวกสบายห้องน้ำห้องในเพิ่นเนาะค่ะ
ครับผม
เราก็พินิจพิจารณาเทิงถังน้ำเนาะค่ะถังน้ำแม่ครูก็ไปถวายสองถังนะคะ
ครับผม
เป็นถังใหญ่นั่นล่ะเพิ่นเพิ่นได้ขึ้นมา นี่ล่ะคือมันเป็นประโยชน์ส่วนรวมแม่นบ่เราไปเราก็ต้องได้เข้าห้องน้ำใช้น้ำใช้ใน
ครับ ครับ
ก็ได้ทุกอย่างนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่มีงบประมาณเนาะ
ครับ
บ่มีงบเราก็เราก็อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หั้นนำให้เพิ่นดลบันดาลนำและแม่ครูไปนั่งภาวนาก็หวังเพื่อว่า ให้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนั้นเพิ่นก็รับรู้รับทราบว่าแม่ครูได้พาสายบุญไปเฮ็ดบุญอยู่หั้นนะคะร่วมบุญเพิ่นก็ประทานโชคลาภอาจจะเพิ่นจะเหยียบให้ตรงๆเก้าเจ็ดศูนย์บ่แน่เดะเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ สาธุ สาธุครับ
เก้าเจ็ดศูนย์หรือเก้าเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
เก้าศูนย์หมู่นั่นล่ะเก้าเจ็ดศูนย์หมุนอยู่ในหั้นเด้อค่ะ
ครับ
นี่ล่ะคือจั่งแม่ครูได้ไปเฮ็ดหาเที่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นรับรู้เนาะของของหมู่นี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ครับผม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้าบ่ถือกับไผก็บ่รู้คันบ่ป่วยก็บ่รู้ว่าเราสิรักษาไสแม่นบ่
ครับ
เออของหมู่นี้ผู้ลางคนป่วยไปหาหมอหมดหม้องไปค่ะ ไปแล้วตรวจแล้วบ่มีหยังแต่ว่าก็แค่ไปนั่งภาวนาจำศีลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรก็สามารถลดละได้นะคะ นี่ล่ะคืออภินิหารมีจริง
ครับผม
เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าบ่เกิดกับเจ้าของก็อาจสิบ่เชื่อเนาะนาคน้อยเนาะนาคน้อยก็เคยเจอเนาะค่ะเพราะว่านาคน้อยก็ไปปฏิบัติอยู่หั้นก็ชีวิตก็เริ่มจะดีขึ้นเนาะค่ะบางเทื่อบางทีมันก็เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรนำที่แม่ครูได้ไปพา เอฟ ซี ได้ไปเฮ็ดไปสร้างอยู่หั้นก็บางเทื่อบางที เอฟ ซี ผู้เพิ่นตกทุกข์ได้ยากมีเจ้ากรรมนายเวรจั่งซี้เพิ่นก็สิได้ไปนั่งภาวนาแม่นบ่ล่ะเออเราก็บ่ไปเบียดเบียนผู้ใดจั่งซี้นะมันก็เฮ็ดแล้วสบายใจของเราเนาะค่ะความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับวันที่สิบห้านะคะสิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกหกวัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะฉายาปู่เททองค่ะ
ครับผม
ปู่ธรรมพะเนียงของเฮาวัดป่าบ้านมืดตำบลสามพร้าวก็สิมีพี่นิสาที่ท่องแก่นมาพร้อมพร้อมกับนิมนต์ปู่เนาะปู่ลี่ผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภเปิดทรัพย์สินเงินทองให้แม่ครูได้มาสร้างสามตัวตรงสามงวดเนาะค่ะที่ที่ได้มา ตั้งแต่สร้างท้าวกุเวรแล้วเนาะ
ครับผม
องค์องค์ท้าวกุเวรนะคะ
เปิด
ค่ะเพิ่นเปิดเนตรนะคะเปิดเนตรเพิ่นในวันที่เก้าบ่เนาะวังวังใดใดหั่นล่ะสองสามงวดตั้งแต่เปิดตั้งแต่เปิดอันท้าวกุเวรมาเรียกปู่เขาตลอดเนาะค่ะสังเกตเบิ่งค่ะมันก็คือสิบเก้าจังซี่ก็ตรงเป๊ะแม่นบ่
ท้าว
ครับผม
เก้าเจ็ดศูนย์หรือว่าเก้าศูนย์เจ็ดก็เป๊ะ
ครับ
แล้วก็มาวังหนึ่งหันหนึ่งเอียงก็หนึ่งศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าครับ
เออศูนย์หนึ่งเก้ากับหนึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเด้อเน็ตแลนรถจังเสียแล้วก็ย่ำหน้าย่ำหลังอยู่หั่นก็เข้าแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ คำนี้แห้งปูแห้งบอกครับ
อืม
ไอ้ที่แม่ครู่เฮ็ดสอยดาวแม่นบ่
ค่ะ
ปู่บอกว่าให้เอานำเบอร์พอเบอร์สิบเก้า
นั่น
ให้เอาขึ้นไว้สูงกว่าหมู่สูงกว่าหมู่สุดๆ
นั่นนะมันก็ตัวให้เออของพ่อเอาไว้สูงมันมันเป็นเลขบนเนาะค่ะ
ครับ ครับเลขบนครับ
หนึ่งเก้านะ
ครับผม
มันก็มีที่มาที่ไป ให้ว่าจับฉลากกับของของพ่อเบอร์สิบเก้า สิบเก้า สิบเก้าแล้วก็บอกอยู่นั่นล่ะนั่นล่ะก็สิมีแก้มมาแดนะคะสำหรับผู้คนบ่มีสูตรเพิ่นก็ไปเรียกเอาตัวมาออก
ครับผม ครับ
ค่ะแม่ครูก็อยากให้ได้ทุกคนนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ามันก็จำเป็นเนาะค่ะอยู่ที่ดวง อันนี้แม่ครูก็บ่ปิดบังซื้อตัวใดมาก็เว้าให้ เอฟ ซี ฟังสำหรับตัวเลขที่แม่ครูซื้อหยิบจับไว้ก็มี เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดเด้อค่ะ มีเก้าศูนย์มีหนึ่งเจ็ดมีเก้าเจ็ดแล้วก็มีอีหยังอีกก็มีเมื่อวานนี้แม่ครูก็ไปหยิบจับเก้าแปดนำอยู่เด้หัวปูตานำโอ้หัวปูชีพขาวนำอยู่เด้
ครับ
ค่ะเก้าแปดก็อย่าลืมกันเด้อค่ะเด้อเก้าเจ็ดเก้าแปดก็อย่าลืมค่ะก็เรียกวนเวียนเนี่ยล่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์นี่หกประตูเลยติครับ
เออเก้าเจ็ดศูนย์หกประตูเลยค่ะเพิ่นเฮาเขียนว่าเก้าเจ็ดศูนย์ให้เพิ่นเลยให้เพิ่นไปหมุนเอา
ครับ ครับ
หมุนเป็นเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแค่นั้นล่ะค่ะเรียกมีแค่นั้นซุ่มออกมาทางนอกแดงก็มีหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดเก้าแค่นั้น
ครับ ครับ
ค่ะที่ที่แม่ครูได้ซื้อไว้เนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับปู่เราสิเว้ามื้อนี้ก็จังพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ อย่าลืมเก้าศูนย์เป็นหกศูนย์เด้อล่ะ
ครับผม
<laughs> เพราะว่ามันอวยหัวดีเด้เห็นว่าปู่งวดว่าหั่นปู่เราแม่ครูไปโพดนั่นเนาะเพิ่นบอกหาหยังก็หา
หาเก้า
หาเก้าออกหาหกค่ะ
ครับ
แม่ครูซื้อหาเก้าโอ้ยบ่มันธรรมดาถ้าลืมอวยหัว มั่นใจคักหลาย <laughs> จะได้กัดกันขึ้นก่อนแม่นบ่
ครับผม
เก็บกันไว้เด้หาลางเที่ยก็ได้เนาะแม่นบ่มักเขาก็กันไว้
ครับผม
บ่บ่มักก็เฮ็ดให้เฮาหมดหนี้สินได้อยู่เด้เนาะ
ครับผม
อ่านิมนต์ปู่บัดนี้
ครับสาธุสาธุครับ
เอาอันนี้
โอ้อันนี้
เออมาตีบตัวข้าเว้าเลยว่าเออเอาเอาอย่าฟ้าว
ต่อ ครับบอกบุญบอกบอกบุญเพื่อนครับ
เว้าเพื่อนเลยลืมเลยลืมตีบนะคะค่ะอันนี้นางนางประจัดนะคะจำชาติพร้อมครอบครัวถวายปูหนึ่งพันสองร้อยพร้อมกับพวงมาลัยเก่าพวงนะคะให้แม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยแตงโมสองร้อยค่ะ คุณประจัดนะคะแตงโมสอง
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มสอง
ขอบคุณครับ
ลืมเบิ่ง
อันนี้บ่
อืมเรื่องพวงมาลัยค่ะ
จ้า พวงมาลัยจ้า
อันนี้ก็มี นางอรัญญาศรีลาจันทร์นางอนงป้อมหินนะคะล่ะค่ะนางทองศรี ราชราชราชดีบ่ราชกี
ประมาณนั้นนะครับ
เออราชราชราชกี
ครับราชกีมัน
ประมาณนั้น
อรนุชพระนาพี
ประมาณนั้น
ตามเขียนนะคะเด้อฮะนักเรียนกับพีชผ่านจะได้เป็นคู่ขอโทษหลายๆค่ะ
เขียนแม่งในเขียนตามเลยครับ
ร่วมถวายปู่ตาพันสองร้อยให้แม่ครูสามร้อยยิ้มหนึ่งร้อยหนักหน่อยหนึ่งร้อยค่ะ
ครับ
สาธุนะคะขอบคุณขอบคุณหลายๆปกติแม่ครูกับบ่ได้ขึ้นหรอกค่ะวันพระเนาะค่ะเนาะ ก็มีมื้อนี้ล่ะก็เฮ็ดเป็นพิเศษให้ เอฟ ซี เพราะว่าผู้เพิ่นรอคอยอาหารกลางวันก็มี
มาบอกที่เด็ดให้มือวันพระคือเก่าเจ็ดศูนย์
เออบ่เนี่ยนี่มันว่า หาได้จังๆแม่นบ่ก็ได้ทำบุญไปเรื่อยๆ
เออนะ แปลง